ค่ะก็ ไม่ได้เจอกันมานานนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันก็เลยแบบนิดนึงค่ะคือหนูก็แกล้งพี่หน่องเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนแบบมันก็เป็น moment ที่น่ารักอะเนอะแบบ moment แบบเปิดตัวแฟนนู่นนี่ไงแต่ว่าเราไม่มีไงเราก็เลยแบบเออแกล้งพี่หน่องก็อ้อนปกตินะคะแบบอย่างพี่หน่องเขาเปิดตัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่มีแฟนก็เลยเปิดตัวพ่อไปก่อนเพราะด้วยความที่แบบ พี่บอยเขามีความแบบเป็นพี่ใหญ่มีความแบบนุ่งก็เตือนนี่ก็ว่าจะมีคล้ายๆแบบเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆแบบหนูก็เหมือนจะเป็นคนขี้แซวเป็นคนแบบปากดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูก็ ไม่รู้เหมือนกันเวลาคนอื่นเข้ามาหรือเราเข้าหาเขาแบบเราก็ไม่ได้แบบเหมือนอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะเหมือนแบบเราชิลกับทุกอย่างเพราะเราแบบกล้าเล่นนู่นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากอะก็ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็คือจริงๆเราช่วงนี้เราก็โอเคแบบเหมือนอยู่กับเพื่อนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบต้องมีแฟนอ้าวจริงๆก็ไม่ใช่สเปคนะคะแต่ว่าจริงๆไม่ได้มีสเปคอะไรแบบนั้นถ้าอยู่ด้วยแล้วแบบ สนุก happy ก็โอเคเวลาเจอกันก็คุยกันแบบ นานๆทีอาจจะไลน์หากันบ้างแต่ไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยสำหรับหนูหนูก็มองว่าแบบเป็นพี่ชายที่แนะนำไงคะตอนนี้หนูไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะไม่มีใคร work สักคนเลยค่ะ <laughs> ก็เหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มโตแล้ว27แล้วเราก็รู้ไม่อยากแบบถ้าคุยแล้วรู้สึกว่าเคมีไม่ตรงกันเราก็ไม่อยากเสียเวลาคุยให้เปลืองความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่คือชิปอะอย่างพี่ๆทุกคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเราอะถ้าเรามองตัวเองเป็นแบบคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเราก็มองว่าก็น่ารักดีแต่ด้วยความที่เราเป็นตัวเองเราก็มันไม่ได้มี moment ที่แบบ เขาจีบเราหรือเราจีบเขาเราแค่แบบเล่นๆแซวๆไปอย่างนั้นแหละตามภาษาคนโสดอะคิดถึงก็มีแบบ message ไปว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็จะบอกปลอมหนูโสดสนิทเลยค่ะจีบได้ค่ะไม่รู้แต่หนูก็เลือกเยอะค่ะเราทำงานก่อนดีกว่าค่ะฝาก Aura Me ด้วยนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะเป็น Triple Rose Concentrate Serum ค่ะฝากด้วยนะคะหนูเห็นนะพูดตรงๆเลยนะหนูก็ยังแบบ oh my god แบบนี้เลยอ่ะแม่บ้านยังบอกว่าชิปคะชิปเหมือน แม่ลูกอ่อนจริงๆเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนด้วยชุดแล้วด้วยเข้ากล้องอ่ะมันยิ่งบวกความบวมขึ้นไปอีกอาจจะเป็นแบบ ผมสั้นด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้แบบเป๊ะเลยแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าแบบน้ำหนักมันก็มีขึ้นแล้วก็มีลงอะเนาะ <laughs> เพราะว่าเราก็อวบๆแบบนี้แหละค่ะ <laughs> หนูก็พยายามลดอยู่ค่ะ เพราะตอนนี้ก็ กำลังจะเปิดกล้องเรื่องใหม่กับพี่เพื่อนค่ะ เรื่องราตรีลวงทิพย์ก็เข้าใจว่าต่างคนก็ต่างมุมมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนที่เขาแบบรู้เหตุผลหรือบางคนที่เขาแบบ เห็นผ่านๆเขามันก็มีหลายหลายหลายความคิดอะค่ะ เราก็ไม่ได้ไปแบบซีเรียสอะไรแล้วก็จริง ๆ ก็เข้าใจหมดทุกคนที่แบบที่ว่าจริง ๆ เกี่ยวนะคะ คือตอนแรกอะเหมือนพอกินยามันก็จะลดไปแบบควบนึงช่วงหนึ่งที่แบบช่วงแบบแรก ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอลดพอเราแบบเริ่ม happy อะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ถามหมอนะคะว่าบอกว่า หมอคะแบบกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อมันเป็นแบบมันเป็นเอฟเฟกต์ของยาอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้แบบเออเรา happy เราอะไรอะไรมันก็แบบดีไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรนะคะ คือถ้ามีอะไรก็ไปปรึกษาหมอแต่ว่าเราก็หยุดยาไปแล้ว